เข็มคิดว่าเข็มหาให้ได้ค่ะ
ยังไงอะ
เข็มก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเข้ามาอยู่ในชีวิตเข็มเขาต้องการอะไรกันแน่แล้วเข็มก็จะหาคำตอบมาให้ได้
น้องเข็ม การอยู่ห่างจากไอ้เมคินคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
แต่เราก็จะไม่ได้รู้ความจริงนะคะ
ถ้าอย่างนั้นสัญญากับพี่ได้ไหม ถ้าพี่ไม่ได้อยู่ข้างๆน้อง น้องต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะ
เข็มสัญญาค่ะ พี่แดนอย่าลืมกลับไปหาลูกค้านะคะ
จริงด้วย ถ้างั้นก็ ขับรถกลับดีๆนะ